การเรียนรู้ไม่ควรถูกจำกัดด้วยระยะทางหรือความขาดแคลน บ้านสารินเชื่อว่าทุกโอกาสคือพลังสำคัญในการสร้างอนาคต โครงการ POWER UP เติมพลังการเรียนรู้ คืออีกหนึ่งความตั้งใจของเรา ที่อยากส่งมอบเครื่องมือสำคัญให้กับน้องๆ ได้ใช้เรียนรู้และเติบโต
เพราะฉะนั้นเนี่ย POWER UP ก็คือการจะเพิ่มพลังการเข้าถึงความรู้แหล่งความรู้ให้กับน้องๆได้ อย่างไม่มีขีดจำกัด และสำหรับวันนี้นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีที่มอบคอมพิวเตอร์ 9 เครื่องให้กับน้องๆเนี่ยคือบริษัทหลักทรัพย์ UOB เคเฮียนจำกัดมหาชนนะคะ บ้านสารินก็เลยขอเป็นตัวกลางในการจัดหาอุปกรณ์คือคอมพิวเตอร์นะคะ จากหน่วยงานนะคะ แล้วก็บริษัทต่างๆเนี่ยที่ยินดีจะมอบคอมพิวเตอร์ที่เขาใช้แล้วไม่ได้ใช้อีกแต่อยู่ในสภาพดีนะคะ เพราะว่าบ้านสารินเชื่อว่าน้องๆทุกๆคนที่นั่งอยู่ที่นี่แล้วก็น้องๆนักเรียนทั่วประเทศไทยเนี่ยคือกำลังสำคัญ คือคนที่จะโตขึ้นมาพัฒนาประเทศไทยนะคะ
ดีใจมากเลยค่ะ
ดีใจค่ะ
ดีใจครับ ค้นคว้าหาข้อมูลในคอมพิวเตอร์ค่ะ
หาข้อมูลและก็เรียนรู้อะไรต่างๆค่ะ
ค้นหาเกี่ยวกับการสื่อการเรียนรู้ค่ะ
สู้ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต้องขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีจากบริษัทบ้านสารินจำกัด ที่ท่านได้มามอบเครื่องคอมพิวเตอร์ให้กับโรงเรียนจำนวน 6 เครื่องในวันนี้นะคะ เด็กมีความตื่นเต้น ตื่นตาตื่นใจตั้งแต่วันแรก ที่คุณครูได้รับข่าว และก็แจ้งเด็กๆว่าจะได้รับคอมพิวเตอร์
โรงเรียนของเรานั้นยังขาดแคลนในเรื่องของคอมพิวเตอร์สำหรับจัดการเรียนการสอนให้นักเรียนของเรานั้นได้ สืบค้นข้อมูลในเรื่องของวิชาการนะคะ เรียนในเรื่องของวิชาวิทยาการคำนวณ
คอมพิวเตอร์ที่เราได้รับนี้จะเป็นประโยชน์กับเด็กโรงเรียนของเราจริง ๆ โดยเฉพาะเด็กโรงเรียนของเราตอนนี้ที่จะไปแข่งศิลปะหัตถกรรมนะคะ ในเรื่องของ GSP วาดรูปเป็นโปรแกรมสำเร็จรูป ตอนนี้เด็กๆของเรากำลังได้ฝึก
วันนี้ก็รู้สึกดีใจค่ะที่มีคอมพิวเตอร์ มาให้น้องๆได้สืบค้นนะคะ ให้ลูกๆของเราได้เรียนได้ศึกษานะคะ อย่างน้อยก็ได้ฝึกหัดในการสืบค้นการพิมพ์ค่ะ เพื่อที่จะต่อยอดไปในอนาคต
มันเป็นความตั้งใจที่อยากให้เด็กได้เรียนคอมพิวเตอร์นะคะ โรงเรียนเราไม่มีคอมพิวเตอร์จริง ๆนะคะ ในส่วนนี้นะคะ จากใจคุณครูเลยคือดีใจมากๆค่ะ ไม่คิดว่าโรงเรียนของเราจะมีผู้ใหญ่เล็งเห็นความสำคัญในครั้งนี้ค่ะ ก็ขอบพระคุณท่านจริง ๆ ค่ะ
ไม่เพียงแต่เป็นอุปกรณ์ แต่คือประตูสู่โลกแห่งความรู้ ที่จะช่วยเติมเต็มพลังการเรียนรู้ของเด็กๆ ให้ไปได้ไกลยิ่งขึ้น บ้านสารินขอขอบคุณทุกการสนับสนุน และเชิญชวนพันธมิตรทุกท่านมาร่วมกัน Power Up เติมพลังการเรียนรู้เพื่ออนาคตที่สดใสของเด็กๆ